สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นที่ผมนำคำสอน ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ที่ท่านเมตตาสอนผมไว้เมื่อเกือบ 20 ปีที่แล้วนะครับ นำมาเผยแพร่ให้กับทุกท่านที่เคารพศรัทธา ในสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี และ ได้ชมพระสมเด็จสวยๆจำนวน 3 องค์ครับ เป็นพระสมเด็จกุเพดานโบสถ์วัดระฆังพิมพ์ใหญ่ องค์ที่ผมคิดว่าสวยที่สุดสำหรับผมนะครับ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีได้สอนผมไว้ในนิมิต อย่างชัดเจนมากนะครับ ท่านพูดไว้ว่าให้เน้นการดูจิต จิตคือความนึกคิดปรุงแต่งนะครับ การดูจิตให้แบ่งเป็น 3 ข้อนะครับ ข้อที่ 1 คือรู้ตามจิต ข้อที่ 2 คือรู้ทันจิต และข้อที่ 3 คือรู้ก่อนจิตนะครับ เมื่อจิตเรานึกคิดปรุงแต่งเรื่องใดๆก็ตามขึ้นมา ขอให้เรามีสติและลึกรู้ให้ทัน ช่วงแรกๆสติเรายังน้อยมีกำลังที่ต่ำอยู่นะครับ เราจะรู้ตามไปเรื่อยๆนะครับ ที่สำคัญคือเราต้องทำสติตัวรู้ของเราให้เร็วขึ้น พัฒนาให้ดีขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ เมื่อคิดเมื่อนึกเรื่องอะไรก็ตามขึ้นมา ขอให้สติรู้ให้ทันท่วงทีใน เสี้ยววินาทีนั้นๆเลยนะครับ จนกระทั่งสติเราเร็วกว่าจิตได้ เราจะรู้ก่อนจิตได้เลยนะครับ มีสติรู้ก่อนที่จะคิด นึกปรุงแต่งเรื่องใดๆก็ตาม มีสติรู้ก่อนที่จะ ขยับร่างกาย พูดหรือทำอะไรก็ตามนะครับ ในสภาวะของการรู้ก่อนจิตนี้นะครับ จิตจะไม่เกิดขึ้นแล้วนะครับ เราจะมีสติรู้ เร็วกว่าจิตแล้วนะครับ แต่หากเราเผลอเมื่อไหร่ จิตจะอาศัยช่องว่างแทรกขึ้นมาเกิดได้ทันทีนะครับ อยู่ที่เราต้องไม่เผลอนะครับ เราจะต้องมีสติรู้ตลอดเวลาต่อเนื่องและเร็วที่สุดนะครับ ขอฝากคำสอนของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีไว้สั้นๆแค่นี้นะครับ ขอทุกท่านที่เคารพศรัทธาในสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี นำเอาข้อคิดนี้ไปฝึกปฏิบัติดูนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตัง